สวัสดีค่ะ ชาวบ้านเฮลั่นน้องหมาหกขาให้โชค เกิดตอนเช้าวันหวยออก ตกบ่ายพากันถูกทั้งซอย ชาวบ้านเฮลั่นน้องหมาหกขาให้โชค เกิดตอนเช้าวันหวยออก ตกบ่ายถูกกันทั้งซอย แถมเลขตรงเลขที่บ้าน สี่หก เจ้าของเผยตั้งแต่ท้องให้โชคมาตลอด สอง เดือนได้กว่า สองหมื่น วันที่ สิบหก กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่หกทับสาม ของนายวิรุณศักดิ์อ่อนผิวอายุ สามสิบเก้า ปี และนางธัญลักษณ์อ่อนผิว ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ หรือทอมเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ พบมีชาวบ้านจำนวนมาก ทราบข่าวต่างพากันมาขอดูลูกสุนัขแปลกๆ เป็นสุนัขที่เกิดจากแม่พันธุ์พันธุ์เฟรนช์บูลด็อกอายุ หนึ่ง ปี ชื่อตังตัง นางธัญรัตน์เล่าความตื่นเต้นและแปลกใจว่าแม่สุนัขคลอดลูกตัวแรกตอน เจ็ดนาฬิกาเช้าวันนี้เป็นเพศเมีย ตัวที่สองเป็นเพศผู้ ส่วนตัวที่สามแปลก เพราะตอนเกิดเอาขาออกมาก่อน เมื่อเกิดออกมาพบมีหกขา เป็นขาหน้าสองขา ส่วนขาหลังมีสี่ขา และมีอวัยวะเพศผู้สองอันไม่มีหาง นางธัญรัตน์เล่าต่ออีกว่าสำหรับแม่พันธุ์ชื่อตังๆ ซื้อมาจากฟาร์มในราคา หกพัน บาท ตอนนี้อายุ หนึ่ง ปีแล้ว จึงได้ทำการผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์ในราคา สามพัน บาท จนกระทั่งทั้งสองตั้งท้องได้สองเดือน และให้ลูกวันนี้ พบว่ามีลูกสุนัขตัวที่สามมีหกขาดังกล่าว ขณะตั้งท้อง คนเลี้ยงถูกหวยประจำ ขณะเดียวกันชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างแตกตื่นแห่กันมาดูกันไม่ขาดสาย เป็นที่แปลกที่มีลูกสุนัขออกมาแปลกวันหวยออกและเป็นอวัยวะเพศผู้สองอันสภาพสมบูรณ์อาจมาให้โชคคนเลี้ยงถือเป็นสุนัขมงคล ก็อาจนำโชคมาให้คนเลี้ยงที่ทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่กำลังเป็นที่รู้จัก โดยจะนำเลขที่บ้านจำนวนสุนัขที่เกิดนำไปเสี่ยงโชค ล่าสุดวันเดียวกัน หลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเลขท้ายสองตัว สี่หก ตรงกับเลขที่บ้าน หนึ่งสี่หก ทำเอาชาวบ้านครึ่งหมู่บ้าน มีโชค คนในซอยก็มีโชคหมดซอย นางธัญลักษณ์เจ้าของหมาให้โชคกล่าวว่า มีคนถูก สี่หก กันทั้งซอยแล้ว ส่วนในบ้านถิ่นถูกอีกครึ่งบ้าน เจ้าของได้นิดหน่อย แต่ไอหมาตัวนี้ตั้งแต่ตั้งท้องให้โชคมาตลอด สองเดือนได้กว่า สองหมื่น ถ้าผู้ใดต้องการนำอาหารมาให้ก็ขอขอบคุณ เขาชอบกินข้าวต้มหมูบดและอาหารเม็ด ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ